ทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้พบกับช่อง JamesMi Memories นะคะ วันนี้คือเราไม่ได้มาทำคลิปนานมากแล้ว เพราะว่าแบบหลายอย่างเลยคือถ้าทุกคนที่ติดตามจริง ๆ ก็จะรู้ว่าเออใน ไอ จี อ่ะโอโมก็เคยอัปเดตไปแล้วว่าไปทำหน้ามา ก็ประมาณนี้นะทุกคนคือได้แต่งหญิงจริงแล้วก็แบบ แล้วก็ช่วงนี้ก็พักไปด้วยนะคะ ก็เลยเริ่มขี้เกียจทำคลิป แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมา move แล้ว แล้วก็ ก็คือช่วงหลังๆเนี่ยคือเขียนบทนะคะ ก็เป็นคนคิดโปรเจกต์จะทำหนังสยองขวัญแต่ว่าไปไปมาๆตอนนี้เราได้บทหนังแล้วนะคะ เป็นหนังแนว ใหม่นะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนไปดูนะคะคือเรื่องนี้ อโมตั้งใจทำมากเพื่อนอโมก็ทำตั้งใจทำเหมือนกัน อันนี้ที่เรามานะคะ ทุกคนก็คือเราจะมาเคลียร์สถานที่ก่อนนะคะ วันจริงโอโมจะไม่ได้แต่งแบบนี้มานะคะ อาจจะแต่งแบบชุดแนวแบบเป็นสาวเปรี้ยวนิดนึงโทษบางคนด้วยนะคะ ที่ไม่ได้อัพคลิปเพราะว่าเราแบบ หลายอย่างเลยอะเราไม่ได้มา ทำคลิปเลยนานมาก ไม่ได้อัพนานมากประมาณสามสี่อาทิตย์แล้วเกือบเดือนแล้วมั้งเออ ก็ขอโทษด้วยกัน เดี๋ยวไปวันจริงเลยแล้วกันนะคะ
บลาบลาบา
Record ครับ Slate
บลาบาบาฉากหนึ่งเทคสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาไลฟ์สดเครื่องสำอางกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นมาสคาร่านะคะของ V นะคะ น้องเจนน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ใครวะ
Cut
ใครวะเลยอะ
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศในกองนะคะ ทุกคนนี่ตากล้องเราแล้วก็นี่ก็นักแสดงนี่ก็นักแสดง
หยิบทูบมาตามนะ
ฝั่งไปนั่งก่อน
นี่ไลฟ์จริงเหรอ
โอ้โห เอาไปตั้งแต่
อืมทำไม่เป็น ไลฟ์เราเลย
ไลฟ์เลย
อืมงาน
ก็มาช่องใหม่
เอายัง
ไม่ตรงบท
เฮ้ยเอายัง มา คอต
Record ครับ
บลาบาบาฉากหนึ่งเทคสาม
โอ๊ยกูก็นึกว่าใคร
เพื่อนไหมล่ะกูรู้เหม็นไหม
เออเข้ามาก่อน
เออแล้วพรุ่งนี้ จะไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วนี่ บ้านพักอะ
เออทำไม แล้วมึงชวนเบรกยัง
ชวนแล้ว
มึงกูว่านะพรุ่งนี้มันต้องสนุกสนุกมากแน่ๆเลยว่ะ
เฮเตอร์
แล้วก็ซูมไปที่เทียน
นี่นะคะทุกคน จัด นี่นะคะทุกคนเราก็มาจัดแจงโต๊ะหมู่บูชาเฮ้ยใช่เหรอใช่โต๊ะหมู่บูชาเหรอมาตะกล้องมาแล้วค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องบูชายัญค่ะทุกคน เราก็จะเป็นควีนบีเออไม่ใช่ควีนบีดิเราก็จะเป็นลัทธิซาตาน
วันนี้ก็มาถ่ายหนังกันนะครับ
ใกล้ๆหน่อย อ่า นี่นะคะลุคนี้ ลุคนี้ไม่ธรรมดาสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปิดเบื้องหลังกองถ่ายนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นโต๊ะบูชาซาตานค่ะและนี่ก็จะเป็นน้องนักแสดงนะคะแล้วก็เป็นตากล้องเราด้วย และนี่ก็กล้องแล้วก็บรรยากาศนะคะ มีความแบบ แนวอาร์ต
เออเสียงพัดลมไม่ออก
ถ่ายบรรยากาศให้ดูเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะ ไม่ไม่ไม่ นี่นะคะบรรยากาศทั้งหมด นี่เลย มีแนวอาร์ต เราเรา
สี่สิบครับ
เราเราต้อง
ส่งข้าวครับ
อะไร
อ่ายี่สิบ ขอบคุณมากครับ
เอาไปส่งให้หน่อยได้ไหมคะที่ห้อง
ได้
แต่แล้ว นี่นะคะหน้านักแสดงนะคะ รู้สึกยังไงกับบทนี้คะ
รู้สึกเป็นตัวเองมากเลยค่ะ
อืมเก็บกดมานาน นี่นะคะผู้กำกับของเรา
ไม่ดิปิดไม่ได้เราต้องโดนตอนมันลาก ใหม่เลยเหรอ ใหม่เลยเหรอ ตังตังตัง ตังอยู่ไหน
ตังตังตัง
ฮะใส่ได้เหรอ
ใช่ไม่เอามีด เอาเนี่ยมามา
อุ้ยกูถ่ายไปหลายช็อตเลย
มันมาแค่แค่นี้เนี่ยนะ
ไกลไป
ฮะ อืม
แค่มือเหรอ
อะไร
มันใกล้ไป
อ่า
กูต้องวายอีกดิ
มาแค่มือ
ไกลหรือไกล
ไม่ไม่มือกูไปถึงในกล้อง
กล้อง
ไอให้มันไกลๆก่อนอะแล้วก็ค่อยๆซูมออก
อุ้ย
เมื่อกี้กูก็ทำแล้วมึงด่ากูไหม
ไหน ก็เมื่อกี้กูเห็นเอ้ย
กูโฟกัสอยู่ ไอ้นิกไอ้เว
ตอนตอนถ่ายนั่น
อีกอีก เข้าไปนี่ให้เห็นเออประมาณนี้ ออกมาถึงประมาณ โอเคครับ
อืมนี่สองเทคหนึ่ง เอาอีก อีก
เอาไปใกล้ๆหัวมันเลย
เออ เอาออกก่อน มาหน้าก่อน
โอ้โห
บังหน้าอยู่
เอาเหรอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเห็นว่า
อะไร
เจมส์ถ่าย story ให้หน่อย
ฮะ
ที่ไหนวะ
ครับ มึงมองไปทางนี้มั้งดิ
ฮะ
มองว่าอย่างนี้ดิ
มองรอบๆ
เชี่ยที่ไหนวะ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ ใครก็ได้ เชี่ยอะไรเนี่ย
อ่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสักกันนะคะสักตรงคอค่ะ โอ้ย แต่กล้องไม่คิดอะไรอยู่ รอกันนะคะนี่ค่ะคนสักค่ะ
ไม่เอาเลือดอันนี้วะ
ไม่มันติดคอนาน
มีแบบ
กูว่าเปิดดีกว่า อืม อย่างเงี้ย
ใกล้อีก ไปใกล้มาก่อน
ปิด
เป็ด ซีนเจ็ดเทคสี่ เป็ด